ตอนนี้ก็อยู่กับ J Gamer นะครับ Basgamer เขาไม่อยู่ครับ เขาก็เลยให้ผมเล่นแทนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเกม
Try Rider
นะครับ
ผมไม่ถูกก็ขออภัยด้วย
สะกดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเล่นกันเลย ผมจะรู้จักกันนี้นะครับ J Gamer ที
ขอเล่นด้วย
วี อืม อันนั้นมีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ รถกระซิ่งมากครับ ผมเก็บตังค์กว่าจะได้เลยครับคันนี้ เนี่ยทุกคันเลยครับ แล้วก็โปรครับ เขาพูดได้ขำๆเลยครับ อืม โอ้โหโถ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 โอ้
รถแรงแซงทางโค้ง
นี่ครับรถแรงแซงทางโค้ง
แบบไหนรีบกดนี้นะ
นี่ผมจำ ชนแหลกแดกกะปิครับ เสียงหมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
เสียงควายรบกวน
เฮ้ย โอ้ยมิ้น
เสียงควาย
เอาเอา จะพูดทำไมอ่ะ นี่ครับผมมาเกียนนะวันนี้ <laughs> ผมขอสต็อปก่อนนะ อย่าไปอย่าไปไหน อันนี้น้องอยู่บ้านครับ เดี๋ยวผมจะเล่นนานหน่อยหน่อยครับ
แล้วยังไงอ่ะ
ผมเล่นเครื่องเพื่อนครับ ก็ชื่อว่า Basgamer ครับ เอ้า ผมบอกแล้วว่าผมมาเกียนครับวันนี้ วันนี้ผมมาเกียน ถ้ามีเสียงเด็กอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยอย่าชนเนี่ย โอ้โหเป็นไงเกียนเลยเห็นไหม
จำได้
เดี๋ยวเพิ่งครับ อะไร จะโชว์เกียนนี่โชว์เกียนบอกแล้วว่าโชว์เกียน
พี่ขอ
ผม
เล่นเกมอยู่
กระโดดทำไมอ่ะนี่กำลังยกอยู่
อะไร อืม แบบแบบที่รัก
นี่เป็นไงครับซิกแซกอุ้ย ห้าวนะครับ ผมเด็กห้าว
บ่ายโมงตรง
ผมนะครับเจเกมเมอร์ครับไม่ใช่บาสเกมเมอร์นะครับ
ที่ชาลีกำลังเล่นเกม
บาสเกมเมอร์ไม่ห้าวแบบผมหรอกครับ
ออกอย่าง
มันเป็นคนดีครับ นี่เป็นไงผมบอกแล้วผมขี้ห้าว ผมมาห้าวตัวจริงเอายกดิเออ
บ่ายโมงตรงขณะที่ชาลีกำลังเล่นเกม
เฮ้ยจะพูดทำไม บอกแล้วผมจะมาเกรียนครับวันนี้
คอมพิวเตอร์ ทางอินเทอร์เน็ต อย่างสนุกสนานเขาต้องสะดุ้ง ตกใจ เมื่ออยู่ๆก็มีเด็กชายลึกลับคนหนึ่ง
มีเสียงเด็กก็ขออภัยด้วยนะ
ปรากฏใน จอคอมพิวเตอร์
เด็กกำลังอ่านหนังสือครับปล่อยเขาไปครับ
ของเขา เด็กชายคนนั้น เขียวคล้ำดวงตากลมโต ฟันปากกาสดใส
เอ้ย เอาสิหรอก
ไว้ผมแกละ สองข้าง
ได้ยกโชว์นะครับยกโชว์
นุ่งผ้าหยัก
หนึ่งสองสาม
หลัง ไม่สวมเสื้อหน้าตาเหมือนเด็กโบราณ
what the fuck ท่าน ขอโทษนะครับที่พูดจาคำหยาบ
ที่เคยเห็นในรูปภาพเด็กชายลึกลับ
สำหรับเจเกมเมอร์ผมจะพูดคำหยาบครับ
ขี่ม้าก้านกล้วยซึ่งเป็นของเล่นเหมือนที่พ่อเคยทำให้ชาลีเล่น
ถ้าไม่พูดคำหยาบมันก็จะไม่มันหรอกครับ
เมื่อตอนเด็กๆ สวัสดี
อืมต้องมันแบบนี้ครับ
ชาลี เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม เด็กชายนั้น
ไม่ดีหรอก
เด็กชายในจอคอมพิวเตอร์ สายทักทายชาลี สะดุ้งอีกครั้งจ้องมองเด็กชายในจอตาไม่กะพริบ
โอ้ ก็ ขอ บายบายนะครับอย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืม
เด็กชาย
กดติดตามกันด้วยผมก็พูดผิดพูด
อย่างแปลกใจ
อะไรก็ขออภัยด้วยครับ